ครับเดี๋ยวนี้เราจะมาสอนอินโทรเพลงรักเดียวนะครับ เริ่มจาก 0 0 2 0 2 นะครับ 2 ตัวที่ 4 ก็สไลด์ไปรูดสายไปที่ 4 นะครับ 0 2 2 0 2 แล้วก็รูดไป 4 แล้วก็ 3 3 0 0 2 รูดไป 4 3 4 รูดมา 2 แล้วก็ 2 แล้วก็ 2 นะครับ 2 2 ครั้ง 2 รูดไป 4 3 3 ตบมา 5 นะครับ 2 ครั้ง 3 3 3 ตบมา 5 3 5 แล้วก็ 3 3 นะครับ 3 3 3 ตบมา 5 แล้วก็ 3 ตบมา 5 แล้วก็ดึงมา 3 ครับ ตรงนี้จะเร็วนะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไป 4 3 ตบไป 5 0 0 3 ตบไป 5 3 ตบไป 5 แล้วก็ดึงมา 3 ก็เร็วเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ 4 รูดไป 2 แล้วก็ 2 รูดมา 4 ก็เป็นงี้ครับ 0 0 4 2 รูดไป 4 3 4 รูดกลับมา 2 แล้วก็ 2 ต่อไป2 2ครั้งนะครับ แล้วก็2กับ3ดีดพร้อมกันโดยที่2นี่ตบมา4เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็0แล้วก็2 3ขอบคุณครับ